สวัสดีนะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Kaibaek Sakura School อีกแล้วนะ วันนี้คลิปนี้จะเกิดขึ้นมาไม่ได้ ถ้า Kaibaek ไม่ไปเจอคอมเมนต์นี้นะ ใช่คอมเมนต์นี้เขาบอกว่าอยากให้พี่เล่นตัวผู้หญิงอีก อะไรประมาณนั้นแหละ Kaibaek ก็จำไม่ได้ แต่เดี๋ยวขึ้นให้ เราก็เลยจะมาเชิญนี่เลย คนดังของเราคุณลิซลิซทักทายแฟนคลับหน่อย
สวัสดีค่ะทุกคนริสนะคะ
อ่ะทุกคนคงจะสงสัยว่าลิซเป็นอะไรกับ Kaibaek นะ เพราะว่า Kaibaek ไม่ค่อยได้อธิบายตรงนี้สักเท่าไหร่ ลิซเป็นน้อง Kaibaek นะในเกม เป็นน้องสาวที่น่ารักมาก วันนี้เราจะมาทำอะไรกันลิซ
วันนี้เราจะมาเล่นซ่อนแอบกันพี่ไข่แบก เดี๋ยวลิสจะเป็นคนแอบ เดี๋ยวพี่ไข่แบกจะเป็นคนหา โอเคไหม
โอเคสิ แต่เดี๋ยวคนก็มาบอกอีกว่า เล่น เล่นกันแบบเนี้ย มันรู้กันอยู่แล้ว Kaibaek จะบอกให้นะว่าวันเนี้ย Kaibaek อยู่ที่ไหน ปราสาทยักษ์ใหญ่แห่งนี้ Kaibaek เดินเล่น Kaibaek ยังหลงอะทุกคน เพราะฉะนั้นตัดเรื่องความแบบ Kaibaek รู้ไปได้เลย Kaibaek ไม่รู้ Kaibaek หลง เป็นเจ้าชายที่หลงวัดอ๋อวันนี้เรามาในตรีมเหมียวน้อย น้องเหมียวเหมียวเป็นเขาเรียกอะไร ช่างมันเถอะ <laughs> โอเค เราจะไปเล่นซ่อนแอบเลย ไปเริ่มเลย
เดี๋ยวพี่เล่าให้ตรงนี้ลิสไปแอบเลย แอบตรงไหนดีทุกคน
ว่ามันใหญ่มากกว่าเนี่ย นี่ก็จะมีประมาณสามเขาเรียกว่าสามเลยสามดูดิสามฝั่งสามสามตำหนักสามคฤหาสน์เนี่ยนี่อันนี้อันกลางแล้วก็อันซ้ายอันหน้าหน่อยใหญ่มากมากเป็นแบบเสียงใหญ่มากดูสิว้าวมีแค่อาหารนะกินก่อนเลยไม่อยากจะไม่หรอกกินก่อนโอ้รู้สิอาหารมิชลินนี่ค่ะทุกคนเห็นเลยดูนะอุ้ยไอเป็นเบอร์เกอร์ and french fries and tomatoes. Oh, this is ice cream strawberry and I'm sure what is that? Maybe coffee. ว้าววันนี้ร้อนมากเลยชุดที่ได้มานักสืบหลับนักหายตัวนักเวทดีกว่า ที่ไหนเดี๋ยวทุกคนไม่ได้ลิสได้ไปซ่อนอะไรกันนะว่าลิสบอกที่ใครแบบไม่ได้ที่ใครแบบไป นี่เป็นห้องรับน้ำทุกคน เราขึ้นไปดูคนก่อนอุ้ยเสือตกมันไม่มีลาไม่มีอะไรหรออยากจะข้ามฝั่งข้ามได้ไหมไม่ได้ดูชุดแล้วสิ ดูชุดแล้วด้วย นี่ ว้าวไม่ได้อะไรหรอกไม่ได้หรอกนี่สวยมากยังมีไม่หนักไหมอ๋อทุกคนมันเป็นชันใช่ไหมไม่ได้ฉันเลย เสียวมากเสือตกเนี่ยเราชีวิตจะบอกให้ใครในการโง่เขาหาเราไม่เจอหรอก มันง่ายเกินไป มันจะกลับไปเนี่ยปึ๊บไม่ชุดด้วยนะเก็บชุด ไม่เก็บชุดของลิสด้วยเราไปแอบข้างทางสุดท้ายดีกว่าน่าจะไม่เห็นที่ต้องสงสัยมากที่สุดถูกไหมแต่มันโล่งมากเลยอะเอาไปแบบเครื่องข้างในเนาะ อยากแบบอ่านแบบว่าอยากให้แสดง อันนี้ตัวเองอยากให้แสดงความสามารถในการตกแต่งใช่ไหมแต่หารู้ไหมว่าฉันไม่เก่งเลยไม่อยากรู้ตรงนี้ไหมไม่เอาชั้นสองอันนี้มันฉันเรื่องอ่ะ เดี๋ยวเราไปแอบ อุ้ย นี่อยู่ไหน อุ้ย อันนี้ไม่ใช่ทุกคนนี่ใช่ตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวลงก่อน ตรงนี้ดีกว่าทุกคนเดี๋ยวใช่ตรงนี้หาหลังเอ๋จะพาไปที่ไหนเลย
ลิสแอบเสร็จแล้วใช่ไหม ทุกคนเราจะออกตามหาลิสกันเลยนะลืมบอก เฮ้ย ถ้าใครแบ็กเดาใจลิสนะ ลิสไม่น่าจะมาแอบคฤหาสน์แรกเพราะมันมี คฤหาสน์อันนี้คฤหาสน์กลาง คฤหาสน์หน้า แอบคฤหาสน์หน้ามันก็ง่ายเกินไป เดี๋ยวเราลองขี่อันนี้สำรวจดูไหม ไม่ค่อยได้เล่นตั้งแต่อัปเดตมาเล่นครั้งเดียว โอ้ ดูอันนี้มันจะแบบ ทำให้แบบ feel เราไปตามด้วยแบบพาดโอ้ย โอ้ เอาไม่เห็นอะไรเลย สูงไป ไหนลิสอยู่ไหนทุกคนเห็นลิสไหม อุ้ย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  เมื่อกี้ทุกคนเห็นลิสกันไหม ใครแบ็กมันเห็นลิสเลย เห็นลิสไหมเห็นลิสไหม เมื่อกี้ใครแบ็กว่าใครแบ็กเห็นลิสนะ หรือว่าใครแบ็กตาฝาด ว้าวสนุกมากแต่ไม่เจอลิส ไม่เจอลิสเลยไม่ได้ช่วยอะไรเลย มันต้องคฤหาสน์นี้แหละทุกคนเพราะว่า มันมีของเยอะมันมีที่ซ่อนเยอะอะ เดี๋ยวนะทุกคนใครแบ็กก็จะพูดเดี๋ยวนะเยอะหน่อยนะเพราะว่า กำลังโฟกัสกับการ looking for you ไม่น่าจะมี เราโกงไหมถามพี่หมี <laughs> ไม่เอาเราไม่ใช่คนอย่างนั้น นี่ห้องอาบน้ำ ไม่น่ามี อุ้ย ต้องอยู่ชั้นบนแน่เลยทุกคน บันไดระยงระยางขนาดนี้ นอนอยู่หรือเปล่าอุ้ยไม่มี ไม่มีว่ะทุกคน เจ้าอยู่แห่งใด โอ้ยโอ้ยตก ก็ลองไปดูคฤหาสน์นูนไหมคฤหาสน์สุดท้าย ท้ายสุด คลิปหน้าเราไปเล่นสวนน้ำกันไหมใครแบ็กก็ไม่ค่อยได้เล่นสวนน้ำเนาะ อยากไปเล่นเหมือนกันไปดูว่ามันมีเครื่องเล่นอะไรบ้างเนาะ สวนสนุกก็ไปเล่นมาแล้ว สวนสไลด์ก็เล่นมาแล้ว อ๋อมันอันนี้มันไม่ใช่นี่คฤหาสน์หน้านี่นะทุกคน เนี่ยเห็นไหมมันหลงจริงๆคฤหาสน์หน้าไม่มีแน่นอน Now we focus on High คฤหาสน์นะทุกคน ต้องใช้เวลา มันค่อนข้างใหญ่มากมาก ทุกคนขอถามทุกคนหน่อยสิว่าทุกคนอยากให้ไคแบ็กทำหนังไหมแบบเป็นละครอะไรอย่างเงี้ย ถ้าอยากให้ทำละครแบบซีรีส์สั้นอะ คอมเมนต์มานะไคแบ็กก็อยากทำเหมือนกัน แต่ทำแล้วมันห่วยมาก ทุกคนหาลิสไม่เจออะลิสมันไปอยู่ไหนวะทุกคน เดี๋ยวนะ เอ๊ะ มันมีชั้น2ปะ เราลองลงไปดูชั้นล่าง เป็นไงล่ะความตาดีของเรา ไม่มีใช่ไหม เพื่อนหลบอยู่หลังทรงหลังเสาอะไรอย่างงี้ไงทุกคน ตึ๊ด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  อุ้ยนั่นไงลิส แหมซ่อนไม่เนียนเลยนะลิสหันหน้ามาเลย พี่รู้แล้วว่าพี่เก่งเป็นไงล่ะทุกคน เห็นไหมแค่เล่นแค่เนี้ยยังหลงเลยอะ ใครแบ็คหาของไม่เก่งนะใครแบ็คยอมรับเลย เดี๋ยวข้างหน้า ลิสและไคแบ็คจะไปเล่นสวนน้ำกันดีไหม คลิปนี้ก็บ๊ายบายถือว่า success นะ สำเร็จ